สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่การครบรอบ สิบ ปี โรงเรียนวิทยาลัย ขออภัยค่ะ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย พัฒนานักเรียนเป็นนักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขับเคลื่อนให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้เป็นประธานเปิดงานและชมนิทรรศการผลงานครบรอบ สิบ ปี โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย โดยมีคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และคณะผู้บริหารจากกระทรวงศึกษาธิการ รวมไปถึงเอกอัครราชทูตเข้าร่วมงาน ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ได้มีมติครม.ให้โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์เต็มรูปแบบ ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา สิบ ปีค่ะ ทำให้โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำกลุ่มหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ด้วยคุณภาพเทียบเท่ากับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของนานาชาติสามารถพัฒนาปลูกฝังให้นักเรียนมีความพร้อมไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา มุ่งสู่การเป็นนักวิจัย นักประดิษฐ์ นักคิดค้นนวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่มีความสามารถสร้างองค์ความรู้ในอนาคต และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้กับประเทศชาติและสังคมไทย ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านได้กล่าวนะคะว่าความสำเร็จในด้านการศึกษานั้นต้องใช้เวลาโดยเฉพาะการศึกษาที่มีความเข้มข้นในด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เป็นโรงเรียนที่ได้รับการวางแผน มีการต่อยอดมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เพราะเป็นแนวทางและเป็นอนาคตของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามจากผลสำเร็จในระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาจะสามารถเป็นต้นแบบ มีการขยายผลโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ในจังหวัดอื่นๆเพิ่มมากขึ้น และเป็นแบบอย่างในการบริหารจัดการเกี่ยวกับโรงเรียนประจำในบริบทต่างๆ นอกจากเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ทางด้านการศึกษาใช้เวลานะครับโดยเฉพาะในการศึกษาที่มีความเข้มข้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยซึ่งโรงเรียนวิทยาศาสตร์ จุฬาภรณ์ เป็นโรงเรียนที่ได้รับการวางแผนมานะครับแล้วก็ ต่อยอดมาจนถึงรัฐบาลชุดนี้นะครับรัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญครับกับการพัฒนา การศึกษาเข้มข้นที่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับเพราะนั่นคือแนวทาง อนาคตของโลกนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ ยังเป็นการเดินทางที่ยังต้องใช้เวลาอีกต่อเนื่องครับ ในขณะเดียวกันก็หวังว่าผล สำเร็จจากที่เราเห็นมาในเบื้องต้นนะครับช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมาเป็นต้นแบบของโรงเรียนจุฬาภรณ์ที่ขยายผลไปในจังหวัดอื่นๆมากกว่านี้นะครับรวมถึงเป็นพื้นฐานการบริหารจัดการ เกี่ยวกับ โรงเรียนประจำใน บริบทอื่นๆที่ไม่ใช่เฉพาะวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือเทคโนโลยีนะครับ เป็นการสร้างระเบียบวินัยนะครับให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งในหลายๆพื้นที่โรงเรียนที่ อยู่ใน จังหวัดห่างไกลนะครับอาจจะนำต้นแบบนี้มามามาใช้ได้นะครับในส่วนของการเป็นโรงเรียนประจำแล้วก็ เป็นโรงเรียนที่มีความเข้มข้นด้านวิชาการทางใดทางหนึ่งก็มีความมีความจำเป็นนะครับจากที่ผมดูข้อมูลในเบื้องต้นนะครับเห็นว่า ในการที่มีโรงเรียนจุฬาภรณ์อยู่ในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ย นักเรียน เป็นเปอร์เซ็นต์สูงนะครับก็มาจากจังหวัดนั้นๆ แสดงให้เห็นว่าการเดินทางก็จะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนประจำก็ตามฉะนั้นถ้าหากว่าทางรัฐบาลและทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยสามารถจัดสรรงบประมาณได้เนี่ยเราก็น่าจะขยายผลจากตรงนี้เพราะเรา เห็นต้นแบบมาแล้วสิบปีนะครับเราสามารถ มองเห็นจุดอ่อนจุดแข็งในการที่เราจะ สร้างโรงเรียนตามต้นแบบ แล้วก็พัฒนาไปได้อีกครับครับทั้งต้นแบบทั้งด้านวิชาการนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับรวมถึงต้นแบบทางด้านของการสร้างระเบียบวินัยใน โรงเรียนที่อาจจะเป็นโรงเรียนหลักในอนาคต โรงเรียนที่ผมพูดถึงโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองนะครับ การ จัดระบบจัดระเบียบต่างๆเนี่ย เป็นแนวทางที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับเห็นงบประมาณที่ชัดเจนนะครับแล้วก็การใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าครับ ห้องเรียนต่างๆที่เราเห็นในส่วนของโรงเรียนจุฬาภรณ์ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำมาขยายผลใช้ให้เป็น ห้องเรียนสำหรับโรงเรียน มัธยมที่มีคุณภาพได้จริงๆแล้วทั่วทั้งประเทศนะครับเพียงแต่การจัดสรรงบประมาณเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญ ในมุมมองของผมคิดว่าสามารถพัฒนาได้อีกครับ ในในทุกๆด้านนะครับเรา ต้องไม่หยุดการพัฒนาด้านการศึกษาครับ อะไรที่เราคิดว่ามีความพร้อมแล้วสำหรับในประเทศมีความดีแล้วในประเทศต้องไปเปรียบเทียบกับโรงเรียนในประเทศอื่นๆว่า ยังมีความแตกต่างกันหรือไม่นะครับเทียบกันกับโรงเรียนนานาชาติเองก็มีความแตกต่างกันอยู่ที่สามารถ มาผสมผสานหรือพัฒนากันได้ครับอันไหนดีเราก็ทำต่อครับอันไหนที่ยังไม่ดีก็ต้องพัฒนา